สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาสังคมอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม มาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปให้จบ แล้วนักเรียนจะเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เกิดจากอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ในบทเรียนนี้น้องๆจะได้รู้และเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม จากในอดีต สู่ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่ สิ่งของ เครื่องใช้ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันว่ามีผลอย่างไรบ้างต่อชีวิตของเรา ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ
น้องๆ คะ เคยรู้สึกไหมคะว่า สิ่งต่างๆ ในปัจจุบันนั้น แตกต่างกับในอดีต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หรือการดำเนินชีวิตต่างๆ วันนี้พ่อแม่ของพลอย พาพลอยแวะไปบ้านคุณปู่คุณย่า ที่อยู่ไม่ไกลนักนะคะ
พ่อแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่า
เอามากันแล้วเหรอ ไปนั่งกันที่ท่าน้ำก่อน พ่อเก็บผลไม้ในสวนมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปนั่งกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน
ดีค่ะคุณปู่ ท่าน้ำบ้านคุณปู่นี่เย็นจังเลยนะคะ
จ้า เมื่อก่อนอากาศดีกว่านี้อีกนะ มีสวน มีต้นไม้เยอะแยะ อากาศจึงดีมาก น้ำก็ใสกว่านี้เยอะ
ผมยังจำได้ว่าเมื่อก่อนแถวเนี้ยมีสวนอยู่เยอะเลย เพราะดินดีผลผลิตก็ได้มาก เมื่อก่อนยังเห็นคนพายเรือเอาผลไม้ไปขายที่ตลาด เวลาเราจะซื้อของเราก็เรียกแม่ค้าซื้อขายของกันที่ท่าน้ำนี่แหละ
ใช่จ้า ตอนที่แม่เด็กๆ แม่กับเพื่อนๆ ก็ยังเคยมากระโดดน้ำที่คลองสายนี้เล่นกันอยู่เลย
แต่หนูก็ยังเห็นพวกพี่ๆเขากระโดดน้ำเล่นเหมือนกันนะคะ
จ้า แต่ว่าเมื่อก่อนน้ำใสกว่านี้เยอะมาก มองเห็นปลาในน้ำเลยนะ
แล้วเมื่อก่อนใช้น้ำในคลองทำอะไรอีกบ้างคะ
ก็ใช้อาบน้ำ ซักผ้า ใช้ปลูกผัก ตกปลาริมน้ำ ถือว่าคลองเป็นแหล่งหาอาหารที่สมบูรณ์มากจ้ะ
ดีจังเลยค่ะ บ้านคุณปู่เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำ ได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเยอะเลย คุณปู่คะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ แถวนี้ถึงไม่ค่อยมีสวนแล้วล่ะคะ
ก็คนที่อยู่แถวเนี่ยก็รุ่นปู่แล้วทั้งนั้น แก่ๆกันแล้ว ไม่มีแรงที่จะทำสวนเหมือนเมื่อก่อน ลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมือง มีครอบครัวเป็นของตัวเองกันหมด จึงไม่ค่อยมีคนมาทำสวนต่อจากรุ่นปู่เท่าไหร่นัก
บางคนเขาก็ขายที่ดินไปปลูกบ้านจัดสรรแบบสมัยใหม่กันหมด แบบหมู่บ้านโน้นไงพลอย
มีบ้านจัดสรรแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่มาตั้งโรงงานด้วย ปู่ไม่ชอบเลย พวกโรงงานชอบทำให้น้ำเสีย สภาพแวดล้อมก็ไม่ธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อน อากาศก็ไม่ดี มีมลพิษไปหมด โชคดีที่บ้านของปู่ยังเป็นสวน มีต้นไม้อยู่เยอะ บ้านของปู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่น้ำเนี่ยไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนาแกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวเนี้ยชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
บ้านคุณปู่ก็ตั้งอยู่สูงสูงค่ะ ไม่เหมือนบ้านแถวนั้นเลย
เขาเรียกว่าบ้านใต้ถุนสูง บ้านเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายต่างๆ บ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้จะยกใต้ถุนให้สูงขึ้น เพื่อเวลาที่ฝนตกหนัก น้ำจะได้ไม่ท่วม แต่เดี๋ยวนี้บ้านสร้างด้วยปูน ปลูกเป็นตึกก็จะสร้างติดพื้น ทำให้น้ำท่วมได้ง่ายจ้ะ
จริงด้วยค่ะ
แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีทั้งหมดนะ ส่วนที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็คือความเจริญที่เข้ามาทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะลูก เช่น โรงพยาบาล เราไม่สบายก็มารักษาที่นี่ได้เลย มีคุณหมอและอุปกรณ์ครบ ส่วนถนนเราก็เดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ครุขระเหมือนเมื่อก่อนยังไงอะลูก
จริงด้วยค่ะคุณปู่ ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปจบแล้ว เข้าใจและรู้ความหมายของความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นกันไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจให้นักเรียนย้อนไปดูคลิปได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ